ไม้เดียวแม่งโดน ดีไม่ปักสายไฟนะ
ใช่
ช็อต
เนี่ยมันเกี่ยวอย่างเงี้ยพี่ตะขอมันเข้าไปเกี่ยวคาอย่างเงี้ย
โมเซ่ อืม เอ้ย
โอ้ยแต่ไม่เข้าเงี้ยงนะ
ถ้าเข้าเงี้ยนิด ช็อตนะ
ใช่ แบบตั้งแต่สายไฟฟ้าลงมาพันสายไฟ
กัดตัวเนี้ยแถวนี้แหละ
แอบแถวนั้นแหละ ไม่เป็นไร
แบตจะหมดแน่เลย
ไหนพี่บอกว่าชาร์จไงชาร์จอะไร
นั่นนะมันขึ้นจิบแล้ว
มีตัวกัดป่ะ
รู้กัดหลายตัวเลยวันนี้
กัดอะไร
ด้วยเหรอ โอ
ตัว้นี้มีใบพัดป่ะพี่
มันขาดแล้วปลากัด
อ๋อใบพัดขาดแล้ว
ไอโดเยอะนะของ
นี่นั่น
ยังไง
ดูแล้ว
อุ้ย
นี่นั่น
ยังไง
ดูแล้ว
อุ้ย
อุ้ยหลุด
ใหญ่ปะ อุ้ยเหยื่อปลอมแม่งงับเหยื่อปลอมดิตัวเบลอเลยอ่ะ
โอ้โห
วัดเห็นที่วัดปะคันโก่งเลย
วัด
อือหือ
กระโดดเลยอ่ะโอ้โหดูตะขอดิ
กัดแล้วครับ โอ้ย มันกัดไม่โดนว่ะ กัดโดนแต่ขาดเลย อืม โอ้ยเดี๋ยว กัดครับเมื่อกี้ แต่กัดไม่โดน อุ้ยกัดไม่โดนครับ วิ่งเข้าใส่แล้วเมื่อกี้ น่าจะกัดโดนหางครับผม ลองใหม่ครับผม ว่าน่าจะไปแล้วครับ ไม่โดนครับ ช่อนเยอะจังวะ